สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ตื่นมาก็มาลุยกันเลย ลุงทำอยู่นอกบ้านป้าก็ยังทำข้างใน ตกลงไม่ใช้แล้วสเปรย์ เพราะว่าใช้ไม่เป็นเลอะไปหมดทั้งบ้านเลยก็จะใช้ลูกกลิ้งดีกว่าค่ะ เออ ในขณะที่ทาสีอยู่ตรงนู้น แล้วก็ทำอาหารสำหรับมื้อเที่ยงด้วยนะ วันนี้มีง่ายๆแกงจืดกะหล่ำปี ผัดกะเพราไก่ปีกไก่ทอดค่ะ ผัดกะเพราไก่โอเคนะคะ แต่ว่าปีกไก่ดำปีเลย ห่วงทาสีมากไปค่ะ เดี๋ยวลองชา นู่นอยู่นู่น เมื่อเช้าออกไปซื้อสีมาใหม่อีกหนึ่งกระป๋องไม่พอ <laughs> ดูรอบสอง อู้ สวย มีใครมีบ้านสีเหมือนป้าบ้าง <laughs> เยี่ยมมากๆ
มีสิ่งสปอตไลท์เต็ม
ด้านนอกยังไม่ได้ทาใช่ไหม
ด้านหน้าเลย
ด้านหน้ายัง สวยสวย ตั้งแต่ปีหนึ่งหกนะ เพิ่งจะทาสี ปีนี้ปียี่สิบสอง ในบ้านป้าจะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> แถวนี้มีบ้านสองหลังที่สีออกชมพูนะ บ้านฝั่งตรงข้ามนู้น แล้วก็หลังนี้ เวลาใครมาบอกบ้านสีชมพูเขารู้อ่ะ มันก็ไม่เชิงชมพูหรอกเนาะ มันออกยังไงบอกไม่ถูก ออกชมพูส้มๆสีโอรส
สีสวย
สีสวย สีลุงเขาค่ะ ด้านหน้ายังไม่ได้ทาค่ะ ของลุงเสร็จของป้าก็เสร็จแล้ว ห้องเล็กๆแค่นี้นะ ใช้เวลานานมากเลย แล้วเดี๋ยวจัดของลงไปอีก โอ้โหเนี่ย ตู้นี้ทั้งนั้นเลย ไม่รู้จะใส่เข้าไปยังไง พอใส่เข้ามาแล้วมันก็รกเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าของมันเยอะมากเลยของจุกจิกแล้วเราจะต้องใช้บ่อยด้วยนะ เนี่ยตอกที่แขวนแล้วอะไรก็แล้ว พยายามทำทุกอย่างเลย พยายามใช้มุมเล็กๆทุกมุมให้เป็นประโยชน์ค่ะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดต่อ นี่ยังไม่เสร็จดีค่ะ ก็เรียกว่าป้าก็พอใจของป้านะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย